รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Wake me up, wake me up, wake me.
การปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาหนึ่งและสองวิชานี้หกหน่วยกิตหนึ่งก็หก สองก็หกต้องได้เกรด A เท่านั้น วิชานี้เป็นวิชาอะไรอ่ะลองทดสอบให้พวกเราลองคิดดูวิชานี้คือวิชาอะไรการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาถูกต้องไปสอนแล้วไม่ใช่ฝึกแต่การปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาต้องไปสอนจริงเปรียบเสมือนกับครูจริงสอนอย่างเช่นการสอนภาษาอังกฤษก็ต้องไปสอนวิชาการสอนภาษาหรือโรงเรียนสพมโรงเรียนสพมคือโรงเรียนอะไรโรงเรียนสพมคือโรงเรียนอะไรโรงเรียนมัธยมย่อมาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตจุดจุดจุดจะไม่มีจังหวัดจำไว้นะจะไม่มีจังหวัดถ้ายี่สิบห้ารู้กันว่าจังหวัดขอนแก่นยี่สิบหกล่ะกาฬสินธุ์เหรอลองไปดูยี่สิบหกคืออะไรอุดรหรือเปล่าหรือที่ไหนไปดูอ่ะต่อไปสพปลงเดี๋ยวเอาเข้าใจก่อนสปปคือโรงเรียนอะไรประถมอาจจะเปิดตั้งแต่อนุบาลจำไว้นะตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง สองอนุบาลสามจนถึงมสามทำไมต้องมีมสามด้วยเพราะโรงเรียนประถมบางโรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสและทีนี้ชื่อย่ออันนี้คือชื่อย่อทีนี้ชื่อเต็มๆสปปคืออะไรสำนักงานอ่ะต่อไปทีนี้มีโรงเรียนมัธยมแล้วขอนแก่นมีกี่โรงเรียนในมัธยมสพมเขตที่สังกัดสพมเขตยี่สิบห้าที่สพมเขตยี่สิบห้ามีกี่โรงโดยประมาณสพมประมาณไม่ใช่ประมาณละแปดสิบสี่โรงเรียนตัวเลขแปดสิบสี่โรงเรียนที่สังกัดสพมเขตยี่สิบห้าทีนี้โรงเรียนที่สังกัดอีกที่หนึ่งคือโรงเรียนสังกัดเทศบาลเอาเทศบาลก่อนเทศบาลโรงเรียนในสังกัดเทศบาล โรงเรียนนี้เราควรที่จะรู้ว่าสังกัดโรงเรียนเทศบาลคือในเขตนคร ในนครนั้นๆเทศบาลนั้นๆเช่นขอนแก่นก็คือเทศบาลนครขอนแก่น ในขอนแก่นมีโรงเรียนเทศบาลอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดโรงเรียน และอีกที่หนึ่งโรงเรียนสังกัดอะไร อบจ สังกัดองค์การบริหารส่วน อบจมาจากอะไร อีกครั้ง องค์การ เอ่อขอนแก่นก็ว่าขอนแก่นไปนักศึกษาปฏิบัติการสอนต้องจัดไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงต่อสัปดาห์บางคนได้สิบสองบางคนได้สิบสามบางคนได้สิบสี่ ใช่ไหมทั้งวิชาหลัก วิชาเสริม ใช่ไหมมันมีหลายวิชาอยู่นะภาษาอังกฤษนะไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะหลักด้วยเสริมด้วย เอ่อเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมวิชาภาษาอังกฤษนะ